วันนี้ผมมาอวยพรวันคล้ายวันตุยของพี่ฮุนเซนคนดีของคนกัมพูชา เนื่องจากว่าวาระเศรษฐีที่จะบรรจบครบวันตุย ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็พาพี่ฮุนเซนคนดีของคนกัมพูชาเนี่ย มา happy birthday บริเวณรอบสุสานตรงเนี้ยที่มีแต่คนตุยมีแต่ชีวิตผีดีมั่งไม่ดีมั่งอ่ะพี่ฮวนมาจะเกิดชิงมาเกิด ตัวเงินตัวทองจะเกิดชิงมันเกิดมึงไม่น่าที่จะเกิดตัวเงินตัวทองเกิดมามีค่าฝ่ามึงมึงไม่น่าเกิดมาเลยมึงจะเกิดเพื่อพระแสงอะไรหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินขอให้มึงจงวอดวายเดินทางไปไหนขอให้มึงเกิดอุบัติเหตุขอให้มึงลำไส้อักเสบขอให้มึงทรมานขอให้อายุไอ้ฮุนเซนจงสั้นก่อนจะตุยให้มึงทรมานฮุนเซนเนี่ยกูอุตส่าห์ไปแย่งหมาให้เลยนะไอ้เค้กปลาต้องโกเนี่ยกูไปแย่งหมานะมันกำลังแดกกูไปแย่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาไปให้ไอ้ฮุนเซนกินมาหน่อยเพราะมึงเนี่ยทำเพื่อคนของมึงเหลือเกินไอ้พ่อคนดีนะในวันคล้ายวันที่มึงจะตุยเนี่ยเฮ้ยวันเกิดมึงเนี่ยขอให้มึงเนี่ยจงหมดเนื้อหมดตัวขอให้มึงเดินทางไปเนี่ยขอให้เกิดอุบัติเหตุขอให้มึงเนี่ยค่อยๆตุยแบบทุกทนทรมานนะขอให้มึงเนี่ยจงวอดวายขอให้มึงเนี่ยอายุสั้นจริงต่อจากนี้ไปอ่ะสามวันดีสี่เป็นไข้แล้วก็ชักดิ้นชักงอแล้วขอให้บ้านมึงคฤหาสน์บ้านมึงเนี่ยเป็นที่อยู่ของเหล่าวิญญาณทหารทหารที่มึงหลอกให้เขาไปตุยตามชายแดนขอให้วิญญาณทหารทุกดวงนะไม่มีที่จะอยู่นะสัมภเวสีในประเทศเขมรทุกตัวพวกมึงไปอยู่ที่บ้านไอ้ฮุนเซนเลยเพราะมันเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่แล้วมึงก็ไปแย่งลูกแย่งหลานไอ้ครอบครัวไอ้ฮุนเนี่ยแดกให้หมดเลยนะขอให้มึงเนี่ยเป็นคนดีของพวกมึงต่อไปนะมึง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 เป็นคนดีมากกูเลยต้องไปแย่งปลาต้องโกดจากหมาที่มันกำลังจะกินเนี่ยมาให้มึงกินไอ้ฮุนมึงกินด้วยนะ กูรักมึงนะถ้ากูไม่รักอ่ะกูไม่ให้พรขนาดนี้นะชีวิตกูเกิดมาสี่สิบกว่าปีกูเป็นหมอผีมาสี่สิบกว่าปีกูไม่เคยให้พรใครเท่ามึงในฮวนมึงก็ดวงดีนะที่กูให้พรมึงเนี่ยคนอื่นกูไม่ให้นายฮวนมึงรู้เปล่า มึงเห็นไหมเนี่ย สถานที่มึงจะอยู่เนี่ยกูมา happy birthday บริเวณสุสานเนี่ยมีใครเขาทำกันอ่ะ เพราะมึงคือคนสำคัญของกูไอ้ฮุน นะขอให้เราดวงวิญญาณทหารทุกดวง ที่ไอ้ฮุนนะหลอกไปตุยเนี่ย ไปกลับภพกลับภูมิให้ไปอยู่ที่บ้านไอ้ฮุนทุกส่วนของบ้านมึงขอให้วิญญาณพวกนั้นแต้มหลอกหลอนพวกมึงทั้งหมดเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นไอ้ฮุนหรืออีมาลีหรือเมียมึงไอ้ฮุนหรือไอ้ฮุนมาเนสไอ้ฮุนมาอะไรมึงสักอย่างเนี่ยทุกคนนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะที่ทำให้พวกทหารพวกนี้ตุยอ่ะนะ วันนี้วันดี และขอให้ทุกวันเนี่ยมึงจะเจอแต่ความวินาศสันตโล ขอให้ครอบครัวมึงเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็มีแต่คนสาปแช่ง ขอให้มึงวอดวายไวๆนี้ รักมึงนะไอ้หุ่น ชิงมาเกิดมึงไม่น่าเกิดมาเลยคนดีๆเขาเกิดมา คนอปีอย่างมึงจะเกิดมาทำไม โอเคพี่ฮุน อยู่ในนี้เลยนะอยู่อยู่อยู่ในสุสานนะบ้านท่านพี่คุณอยู่ตรงนี้นะ พี่คุณกินด้วยนะปลาตุ้งโกอร่อยมากแย่งหมามาด้วย โชคดีหุ่นต่อจากนี้ไปชีวิตมึงมีแต่ความพังพินาศ